ชินสแกนโกง สนับสนุนโดย ใหม่ Hilux Revo D ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า วันนี้มีเรื่องราวของผู้เสียหายครับที่มาร้องทุกข์เพราะว่าถูกมิจฉาชีพอ้างตัวเป็นพนักงานของบริษัทสื่อสารแห่งหนึ่งในเอกชนนะครับ บอกว่าเขาต้องการเปลี่ยนค่า คิว อาร์ Code สุดท้ายถูกหลอกดูดเงินจนเกลี้ยงบัญชีครับ เรื่องนี้ชินแฉทุกกลโกง โกงที่ไหนเราไปที่นั่นในชินสแกนโกงครับ จากกรณีที่มีการโพสต์คลิปเตือนภัย มิจฉาชีพอ้างตัวเป็นพนักงานบริษัทสื่อสารของเอกชนรายหนึ่ง หลอกให้เปลี่ยน คิว อาร์ Code หน้าร้าน ก่อนจะดูดเงินเกลี้ยงบัญชี ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังร้านชำในตำบลบางตะไนอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี เพื่อสอบถามกับทางเจ้าของร้าน ได้แก่นางสาวรัตนกุลเพียงธรรมวัย สามสิบแปด ปี เธอเล่าว่าคนร้ายเข้ามาในร้านพร้อมแนะนำตัวเองว่าเป็นพนักงานของเอกชนเพื่อจะให้เปลี่ยน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าร้านที่กำลังจางลงไป โดยจะเปลี่ยนผ่านแอปพลิเคชันโทรศัพท์มือถือ ตนเองจึงหลงเชื่อนำโทรศัพท์มือถือให้ทำการแก้ไข แต่เมื่อผ่านไปสักระยะจึงรู้สึกสังหรณ์ใจ เนื่องจากมิจฉาชีพไม่ยอมขอรหัสผ่านใดๆเลย จึงรีบดึงโทรศัพท์กลับคืนมา แต่ไม่ทันการแล้ว เพราะเงินในบัญชีถูกโอนหายจนหมดเกลี้ยง ขณะที่คนร้ายนั้นก็รีบขี่รถจักรยานยนต์เพ่นแนบไป
เขาเข้ามาแบบอ้างตัวว่าเป็นพนักงานนี่เข้ามาที่ร้านแล้วก็บอกว่าเอ่อ คิว อาร์ code ที่ร้านมันจางแล้วเดี๋ยวเขาจะทำดำเนินการเปลี่ยนทางแอปทางโทรศัพท์ให้แล้วเราก็โทรศัพท์ยื่นให้เขา เข้าแอปให้เขาเรียบร้อย พี่ก็ยังงงนะว่าตอนที่เขาโอนออกทำไมเขาไม่ถามรหัสพี่อีกทีหนึ่งมันโอนโอนเงินออกไปแล้วนะโอนเงินออกจนเสร็จหมดแล้วอ่ะ พี่ถึงเอะใจแล้วดึงโทรศัพท์กลับคืนมาแล้วก็มาเลื่อนดูว่าเงินมันหายไปแล้ว เขาขับมอเตอร์ไซค์ออกไปเลยเกิดเหตุปุ๊บพี่ก็โทรหนึ่งเก้าหนึ่งเลยเขาก็ให้เบอร์มาสภ.มาเรียบร้อยก็โทรไม่ติดพี่เลยไม่ไปแจ้งเตือนเป็นบทเรียนอะว่าคือโทรศัพท์เราเนี่ย หรือว่ามันพนักงานตอนนี้มิจฉาชีพมันเยอะเนาะอยากอยากอยากเตือนให้ทุกคนอะระวังตัว ถ้ามาในรูปแบบนี้เราก็คือโทรศัพท์ไม่ควรเอาเอายื่นให้เขาง่ายๆเหมือนพี่เนี่ย
ผู้เสียหายบอกว่าอยากเตือนภัยให้ระวังตัวเองเป็นพิเศษ ไม่ควรยื่นโทรศัพท์มือถือให้กับคนที่ไม่รู้จักง่ายๆ มิเช่นนั้นอาจสูญเงินเช่นเดียวกับเธอ อีกทั้งยังเชื่อว่ามิจฉาชีพรายนี้อาจก่อเหตุมาแล้วหลายพื้นที่และย่ามใจ ส่วนใครที่มีเรื่องราวร้องทุกข์ถูกโกงส่งมาได้ทางเพจข่าว เวิร์คพอยท์ 23 แล้วเราจะแฉทุกกลโกงใน ชินสแกนโกงครับ